หลังจากไปเต้นหมอลำกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปทำมาหากินกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่เลยค่ะธุรกิจร้านนมเหนียวเขาบอกว่าแยกชั้นแยกสีชัดเจนลูกค้าเนี่ยติดหนึบเลยเพราะว่าอะไรไปชมภาพกันค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงนมเหนียวต้องบอกเลยว่าตอนนี้ฮอตฮิตเหลือเกินแต่ก็ไม่ใช่ทุกร้านนะครับที่ขายดีและลูกค้าชอบจะทำยังไงให้ขายดีวันนี้ผมพามาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ พี่เคนครับถามหน่อยจุดเริ่มต้นของการมาขายนมเหนียวนี่มาได้ยังไงครับ
ก็คือว่าเริ่มต้นนี่คือผมมาออกรถกระบะมา แล้วทีเนี้ย
ครับ
เราอยากจะทำธุรกิจนึงอะอยากได้แหละ
อ่า อืมครับ
เราเห็นขนส่งไว้เราก็อยากจะทำแต่คนขับเราหายาก
อ่า หายากอืม
เราก็ ตัดทิ้งไป
ครับ
แล้วก็มาหาอันใหม่
อ่า
ว่าเราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับรถเราอะใช้ได้เนี่ย
อ่าครับไหนๆก็ออกรถมาแล้ว
ใช่ <laughs> ว่าจะทำยังไงให้มัน
<laughs> ก็ต้องมาขายของนี่แหละ
ใช่ก็เลยไปดูใน YouTube ว่ามีอะไรบ้างขายเนี่ยเราอยากลองขายดู
ครับ ครับ
ก็มี ไปเจออยู่ตัวหนึ่งเป็นนมเหนียวครับ
ครับ เอ๊ะถามหน่อยจริงๆตอนนี้โหยฮิตมากเลยนมเหนียวเนี่ยนมเหนียวจริงๆมันคืออะไรอ่ะ
ครับ นมเหนียวมันคือนมที่แบบว่าแยกส่วนผสมครับพี่
ครับ
แยกส่วนผสมให้ มันมี layer ที่มันสองชั้น
อืม
เพื่อให้ลูกค้าเขาไปคนเอาเองอ่ะแต่จริงๆคือถ้าเราคนให้มันก็เหมือนร้านทั่วไปที่แบบ
ครับ
เป็นนมที่แบบคนแล้ว
อ่า
แต่นี้คือแบบ คนฮะเด็กได้คน
อ๋อก็
ลูกค้าได้กินเองมันก็เหมือนได้กินดูดนมด้วยบางทีได้ดูดนมเหนียวด้วยข้างบนด้วยมันก็คนละ
ครับ ครับ
feel อ่ะพี่ ทุกวันนี้ขายทุกวันครับช่วงเย็น
ครับ
เย็นก็3 โมงตรงเนี้ยถึง4 โมง3:40ก็
ครับ
ย้ายไปอีกจุดหนึ่งวันละ2 จุด ก็อยู่ที่ 2,000 ขึ้นครับ
ครับโอ้2,000ขึ้นถือว่าเยอะเลย
2,000 บาทนะไม่ใช่ 2,000 แก้ว
<laughs> ก็ถือว่าเยอะนะฮะวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมมองว่าอย่างนี้ดีนะพอมาขายบนรถตู้ทึบแบบเนี้ยเราจะย้ายไปตรงไหนก็สะดวกสบายถูกไหมฮะ
ใช่ครับคนเขาก็บอกว่าให้ผมไปวิ่งไปตามงานตามที่แบบมีตลาดใหม่ๆเงี้ยไปอยู่หน้างานก็ไปอยู่กับพวกรถที่แบบเป็น
ครับ
สปริงเกอร์บ้างพวกหน้ายาวพวกอะไรเงี้ยก็จะไปอยู่ผมก็จะไปอยู่โซนพวกนั้นแปลกๆพวกวินเทจใช่ครับ
อืม อ๋อ แบบนั้น
เขาบอกว่ารสชาติละมุนลิ้นครับ
อ่า
คือครั้งแรกที่ดูดผมก็ไม่ทราบนะแต่ลูกค้าเขาถาม
ครับ เขาพูดแบบนั้นเลย
เขาพูดแบบนั้นออกมา
กินแล้วคือแบบโดดขึ้นมานี่โอ้โหใช่เลยละมุนลิ้น
พูดเลย ใช่แล้วก็ให้แฟนกินบ้างให้คนนู้นชิมชิมดิชิมดิแบบอร่อยผมก็จริงเปล่า
อ่าครับ <laughs> ก็
ก็หลาย
โอเคแต่ถ้าลูกค้าพูดแบบนั้นก็มันก็น่าจะจริงนะ
กลุ่ม เราก็รู้สึกดีครับ
ครับผม
อยากขายให้หลายๆจุดครับตอนนี้
ครับ
ขายหลายๆจุดให้คนรู้จักก่อนแล้วก็ถ้ามีคนเขาสนใจแฟรนไชส์ก็ สอบถามได้
ก็พร้อมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพร้อมครับขอคนที่เขาขายจริงๆครับ
ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยการค้าขายมันขึ้นขึ้นลงลงตาม
ครับ
เศรษฐกิจอะ
อืม
ถ้าเราไปท้อหน่อยก็มันก็ หมดกำลังใจเราเองครับ
ครับ